สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับดีๆ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เคล็ดลับดีๆ ในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการ Copy Copy ในที่นี้ก็วันนี้จะมาบอกเรื่องของการ Copy คนที่เก่งที่สุดที่วันนี้คุณมองว่าใครคือไอดอลของคุณ คนที่เป็นไอดอลของเราเนี่ยหมายความว่าเขาจะต้องเป็นคนเก่ง แล้วก็ทำงานเก่งใช้ชีวิตครอบครัวเก่งนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่น่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะ copy ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยคนนั้นคือไอดอลของเราจริงๆ ไอดอลคนนี้ก็คือคนที่เราคิดว่าเราอะอยาก เลียนแบบเขา แล้วก็ให้เขาเป็นตัวอย่างที่ดีกับเรา ก็คือวันนี้เราก็ไปดูว่าคนที่เราเลือกให้เขาเป็นไอดอลของเราเนี่ยเขาทำอะไรบ้างในแต่ละวัน เช้ามาเขามี วิธีในการดำเนินชีวิตยังไง บริหารจัดการในเรื่องเวลาของเขายังไง ก็มาจากการที่เราอะไม่เก่งภาษา แล้วเราอยากได้ภาษา วันนี้คุณไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่คุณเนี่ยอยากได้ภาษาอังกฤษถูกไหม เราก็แค่ ไปก๊อปปี้กับเจ้าของภาษา เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงานเก่งและประสบความสำเร็จเร็ว อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่อง Copy จากคนเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเก่งเนี่ย เขาจะมีวิธีการทำงาน แล้วเขามีวินัยในการทำงาน และใช้กระบวนการในการทำงานอะไรบ้าง อย่างที่พี่หมวยเคยบอกไปในคลิปก่อนๆหน้าโน้นนะว่ากระบวนการในการทำงานคือค่อนข้างสำคัญ วันนี้ฝากเรื่องของการ Copy และหาไอดอลให้ได้นะคะ ไอดอลของเราก็คือคนที่เราเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จ คนประสบความสำเร็จเขาทำแบบไหน แล้วเราทำแบบไหน เราจะได้กลับมาดูตัวเองได้เลยว่าวันนี้ วันหนึ่งวันหนึ่งเราเราเสียเวลาไปกับอะไรบ้างเนาะ แล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำอะไรบ้าง วันนี้กลับมาดูเรื่องของตัวเองว่าวันนี้เราทำอะไรแล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำอะไร แค่นั้นเองเราก็จะเป็นคนเก่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะฝึกการพัฒนาตัวเองได้วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วันเราก็จะได้พัฒนาตัวเองไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สู้ๆนะคะทุกคน